สวัสดีค่ะ พบกับ Spoon Story น้ำนะคะ วันนี้เราพาทุกคนเนี่ยมาแอวเหนือที่จังหวัดน่าน พาทุกคนเนี่ยเดินทางขึ้นไปที่ปัวไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือเราจะไปพักที่ปูป๋า ป๋าคือมันป๋าอะปูป๋าคันนาปัว จะบอกว่าที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดเลยนะ สดๆ ใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีวิวที่พักให้ดูขอบอกเลยว่าจุกๆวันเนี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปที่ปัวเนี่ยเราขอกินอาหารในเมืองกันก่อน ซึ่งวันนี้ร้านที่เรามาเนี่ยก็คือร้านวันดาข้าวแกง เห็นเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีทั้งข้าวซอย น้ำเงี้ยวที่อร่อยมากๆ นี่มาแล้วจุกๆของเรา น่องไก่ น่องโตๆเห็นน้ำกะทิสีขาวๆไหม อันเนี้ยคือเขาอ่ะราดกะทิแบบข้นๆอ่ะ สีขาว top มาข้างบนด้วยอ่ะ เข้มข้นน่าดูแล้วดูเส้นเขาสิอุ้ยน่ากินมาก น้ำซุปเขานี่นะก็แบบว่าสีดูแบบเข้มข้นมากอ่ะ ข้นดีนะ อร่อยอร่อย ตามสไตล์ดิฉันแล้วดิฉันก็จะขอใส่หอมแดง และนี่นะคะเราก็จะต่อด้วยผักกาดดองนะคะทุกคน แล้วก็พริกเผ็ดแบบเบาๆ แล้วก็มะนาว นิดนึงนะ คลุกเคล้า เริ่มจากเส้นก่อนเลย แกรู้ไหมว่าฉันได้รสชาติอะไรที่ต่างจากเดิม พริกที่ใส่ลงไปอ่ะคือหอมมาก ขอกัดน้องไก่หน่อยนะจ๊ะ บอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นดีตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟบ้านไทยลื้อ
คนจีนเหรอ่ะ
ลื้อไม่ใช่อัว
มันดูเงียบๆนะอ๋อแล้วเขาก็มีเหมือนกับแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น
ใช่ แล้วเขาก็มีให้นั่งแบบกระต๊อบปลายนา
ร้านนี้ได้วงใน User Choice 2019 นะ อ๋อ นี่เขาก็มีกระต๊อบอะไรแบบเนี้ย เนี่ย
ใช่แบบ
แบบ
นั่งชิลดูทิวเขาทิวหมอกทิวเมฆ
นี่เขามีผ้าแบบเหนือๆด้วย
ทำไม ตาเอ๋อะ
อยู่นี่ <laughs> จริงๆผ้าพวกนี้เขามาตากไว้ป่ะ
น่าจะตากรอแห้งมาหลายทศวรรษแล้ว
นี่ไงร้านกาแฟ
หน้าร้านมันจะดูโล่งๆนิดนึงอะแต่พอแบบเดินเข้ามาเดินทะลุร้านเข้ามาแล้ว เราจะเห็นภูเขา ท้องฟ้าก้อนเมฆต้นไม้
เดี๋ยวไหนคุณสั่งอะไรมา
มอคค่าอุ๊ย กาแฟเข้มข้นมากกลิ่นแบบหอมเลยหอมหอมเลยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมวิวในร้านของไทยลื้อ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เถียงนาน้อยค่ะ
คือถ้าเดินช้าไปก็น่าจะไม่ได้นั่งนะ เพราะว่าคนรออยู่
ใช่เพราะว่าเหมือนเถียงนาน้อยเล็กๆของเขาอะมันจะมีจำกัดอยู่แค่ประมาณแบบ
เยอะมาก
6-7 หลังอะไง ธรรมชาติไหมเอาซีเอาซีถอดรองเท้าโอ้โห
โอ้โห
เจ็บมาเยอะ
รู้แล้วทำไมที่ตรงนี้ไม่มีคนนั่ง แม่งมีคนร่วงลงไปข้างล่างเปล่าวะ
จะได้ปะวะ
ได้แหละ อุ้ยมันกรอบแกรบกรอบแกรบว่ะ เอ้ย อุ้ยฉันนึกถึงข่าวแล้วน่ะ เปในรีสอร์ทที่คนชอบไปนั่งกันอะแม่งร่วงแล้วเที่ยวร่วงเข้าโรงพยาบาลนะมันร่วงลงไปข้างล่างพื้นแบบนี้แหละ
หรอล่วงลงทะเลหรอ แคมเปญนี้ฉันรอด
น่า
จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้างมัน จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้าง จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้างมัน จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่วังศิลาแลงซึ่งเป็นแกรนด์แคนยอนของที่น่านรูปร่างหน้าตานี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นยังไงรูปสวยไหมล่ะเราเนี่ยจะเดินไปถึงจุดๆนั้นหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆอ่ะเขาบอกว่ามันมีสัตว์ดุร้ายด้วยนะแบบพวกงูอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะสวยที่สุดเพราะว่าน้ำมันจะไม่เยอะมากอ่ะแล้วมันจะเห็นแบบเป็นแกรนด์แคนยอนแบบหินแล้วก็มีน้ำไหลผ่านซอกหินเงี้ยมันสวยมากอ่ะสวยมากแต่ฉันไม่รู้จะถึงตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> เดินไปดู ขึ้นไปถึงข้างบนปะคะ
น้ำมันเยอะครับ ไม่มีคนลง
อ๋อ ไม่มีคน
อ๋อแต่คือเห็นพวกหินอะไรอย่างงี้ไหม
เห็นครับ
อ๋อเอาจริงแอบกลัว <laughs> แอบกลัวและแอบเหนื่อยด้วยทางชันเลยแหละ
นี่
นี่ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะ เหนื่อยแต่อยากเห็น ถ้าน้ำ หายใจก่อนไหมล่ะ
โอ้ สวย
สวย
สวยสวยสวย
เขาบอกว่ายิ่งหน้าร้อนยิ่งสวยมากถ้าเดินลึกเข้าไปอีกอะ layer ชั้นหินอะก็จะมีความแบบก็จะสวยขึ้นอีกอะ
จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้างมัน จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้าง จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้างมัน จ้างมันเถอะจ้างมันเถอะจ้าง
ถึงที่พักแล้วจ้าปู๋ ป๋าล์ คันนาปัวจะบอกว่าเข้ามาบรรยากาศมันแบบคือตัวตึกอะเหมือนหอจำลองประมาณนั้นปะเป็นแนวตึกสไตล์ modern ตรงเนี้ย มีตึกเนี้ยตึกเดียวที่เหมือนอยู่กลางหุบเขาอะคือตึกอะมันมี 2-3 ชั้นมั้งแล้วชั้นบนเนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยมาตอนนี้เราจะขึ้นไปเดินดูสำรวจที่พักอันนี้เขาติดม่านแบบสวยไหม สวยไหมดูแบบว่าโอ้แล้วดูวิวแกแม่น้ำ ยืนแบบถ่ายรูปตอนเย็นๆ อันนี้คือวิวชั้น2เหมือนวิวแบบห้องอาหารของเขาอะตรงนี้ให้ความรู้สึกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะดูดิ แกดูวิวอันนี้ นี่ วิฉันไม่รู้ว่ามีอันนี้ด้วย ตอนจองมาไม่รู้ เอาจริงๆป้าคือในเพจเขารูปค่อนข้างน้อยน้อยมาก คิดถูกมากอะที่จองที่นี่ แกมีสระว่ายน้ำ แล้วก็วิวภูเขา แล้วก็ท้องนา แล้วก็ลำธารน้ำอะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันดีกว่าว่าห้องนอนเราเนี่ยเป็นแบบไหน เชิญจ้า คือเปิดเข้ามาเนี่ยคือมันดูเป็นห้องนอนแบบนอนสบาย เปิดเข้ามานี่เลยเจอเตียงอันใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วจะบอกว่าแต่ละห้องเนี่ยคือเขามีการแบบตกแต่งที่ต่างกันนะ คือห้องนี้สีนี้ห้องอื่นก็อาจจะแบบเป็นอีกสีหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วจะบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาเนี่ยแอร์ก็มีผ้าขนหนูมีให้หมดเลยจ้าแล้วก็นี่มาเลย นี่มุมนี้เป็นมุมแบบโซนนั่งเล่น จิบกาแฟเบาๆ ดูวิว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นกระจกเพื่อให้เราเนี่ยได้เห็นวิว อย่างเต็มที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น แล้วก็จะบอกว่าวิวข้างบนเนี่ยจะสวยกว่านี้เยอะ แต่ห้องที่มีอ่างเนี่ยจะอยู่ข้างบน แล้วแบบเวลาคิดดูดิแก ห้องแบบนั่งแช่อ่างใช่ป่ะ แล้วก็วิวภูเขา มีเมฆ มีหมอก โอ้โห สวยงาม ถัดจากโซนของโซนนั่งเล่นมานี่ เราจะเปิดออกไปข้างนอกกัน นี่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 ข้างนอกเขามีนี่ให้ด้วย เป็นที่นั่ง outdoor จิบชาเบาๆ ยามเย็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีชุด afternoon tea มาให้ด้วย อันนี้คือฟรีนะ พวกอาหารเช้าของเขาอ่ะ มันจะมีให้เลือกนะ เซต A B C มีให้เลือก คุณจะกินเป็นข้าวต้ม หรือคุณจะกินเป็นเซตอาหารเหนือมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแบบพวกแบบ breakfast พวกขนมปังไข่ดาวแฮมอะไรอย่างนั้นเลย ห้องน้ำเนี่ยทะลุ2ด้านทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในตัว กว้างมากแล้วก็สะอาดด้วย จะบอกว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แล้วก็เป็นชักโครกแบบกดนะ เรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยคือครบครันทุกอย่าง เบ็ดเสร็จเนี่ยห้องนี้ทั้งหมด 2,450 บาทต่อ 1 คืน ถ้าวิวแบบนี้ ห้องแบบนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดนี้ดีอะ ดีมาก ตอนนี้รู้สึกว่าแบบบริการประทับใจดี อันนี้ไม่ได้สปอนนะ เขาไม่ได้สปอน มาเองจ้า